สวัสดีค่ะหนึ่งหกเก้าค่ะ แจ้งเหตุด่วนเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนคนบนทางม้าลายที่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมค่ะ
โอ๊ย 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 นี่เราเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเราจะทำไงอ่ะ แล้วค่ารักษาพยาบาลค่ารถอีก เฮ้ยเครียดจัง
แล้วเครียดเรื่องอะไรล่ะ
ก็เครียดเรื่องที่เราไม่มีพรบรถไง จะทำยังไงดีอ่ะ
แต่ก็ยังดีเธอมีหมวกกันน็อกนะ
ถึงจะมีหมวกกันน็อกแต่เราก็ไม่มีใบขับขี่นะ เฮ้ยเครียดจังเลยอ่ะ
แล้วเธอจะเครียดทำไมล่ะ
เราก็เครียดเพราะเราไม่มีเงินไง เอ้ยแต่ว่าเอ๊ะเธอเป็นใครอ่ะ
กรณีที่ไม่มีใบขับขี่ หรือไม่เคยสอบใบขับขี่ ทางประกันจะไม่รับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆ ทุกกรณี แต่จะชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ละบุคคลตามเงื่อนไขค่ะ หากคุณขับรถที่ไม่มีใบพรบ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของหรือไม่ก็ตาม ถือว่าผิดกฎหมาย และจะมีโทษดังนี้ เช่น ปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท เมื่อไม่มีใบพรบก็ต่อภาษีไม่ได้ ซึ่งหากถูกจับเพราะวงป้ายหมดอายุ และจะเสียค่าปรับประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท หากรถที่ไม่มีใบพรบประสบอุบัติเหตุ จะไม่ได้รับค่าคุ้มครองใดๆทั้งนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียทั้งหมด หรือว่าจะถูกปรับในกรณีต่างๆ นั้นค่อนข้างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับการต่อพรบตั้งแต่แรก เราขอแนะนำให้ทุกท่านต่อพรบทุกๆปี เพื่อให้ได้รับค่าคุ้มครองอย่างต่อเนื่องค่ะ